เคยมากำแพงเพชรไหม
เคยเคยมาครับเคยมากำแพงเพชรมาก่อน
เดี๋ยวนะคือพี่ฮงไปครบมาแล้วอ่ะเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด
ครับผมคบมาแล้วครับคบเรียบร้อยครับ
คบกับใครตอนนี้คบกับใคร
คบกับคนเดียว
<laughs> คนเดียว
ครับ
อ้าวมีแฟนตอนนี้มีแฟน
อ๋อ
ตอนตอนนั้นไม่มีแฟนครับ
อ่ะตอนนี้
ตอนนี้ก็ไม่มีแฟน
อ่า
อ่าแล้วคบกับใครคบกับใคร
คบกับคบกับเมืองไทยครับ
อ๋อ
อ่า <laughs> แต่ว่าเขาไปครบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วกูว่าเรายังไม่ครบเลยอ่ะ
ครบเจ็ดสิบเจ็ด แล้วยะลาก็ไปแล้ว
ยะลาก็ไปแล้วครับระนองยะลองยะลาก็ครบแล้วครับ
ครบดี
นราธิวาส
คิง
ขิง
คิง
สามสองหนึ่ง
ระยองระยองระยา <laughs> ผิดไปหมดอ่ะ
คุ้มเต็ม max Monomax แพ็กเกจใหม่รวมที่สุดแห่งความมัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครบทุกแมตช์ชัดทุกอุปกรณ์ กับพรีเมียร์ลีก Emirates เอฟ เอ Cup สมัครวันนี้ถึง เก้า สิงหาคมนี้เท่านั้น Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป
อย่าลืมติดตาม อี พี อื่นๆของแท็กเพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ